ที่ทุกเวลา
ไม่แต่เพิ่งเดี๋ยวก่อน มาแค่สองคนขาดใครอีกคนนึงหรือเปล่า
มุกดาเหรอ ไม่ได้มานี่
ฮะ จริงเหรอ
เดี๋ยวก่อนนะโทรตาม
โทรแล้วโทรไปแล้วเอางี้เอางี้ ให้เข้มเรียกเองเลยได้ไหม อ่ะ มุกดา
ค่ะ ก็มีความสุขกันมากๆนะคะสำหรับบรรยากาศงานนะคะ แฟนมิตติ้งวันเกิดเนาะน้องเข้มหัสวีร์นะคะ ครบ 25 ขวบไปหมาดๆเมื่อวานนี้เองนะคะ พบคนเขินมากๆด้วยนะคะ งานนี้น้องมุกดาก็มาเซอร์ไพรส์ค่ะ น้องยูโรก็ตื่นเต้นดีใจนะคะ ไม่น้อยไปกว่าน้องเข้มหัสวีร์เลยนะคะ น่ารักกันทุกคนเลยค่ะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกเครดิตภาพและวิดีโอนะคะ ที่มีภาพน่ารักน่ารักนะคะ มีความสุขนะคะ มาให้ FC ได้ชื่นใจกันเนาะ